ความสัมพันธ์เมื่อความสัมพันธ์มันไม่ดีมันจะให้อัตโนมัติทุกจุดเหมือนเดิมทันทีเนี่ยผมว่ายาก
อืม
นี่ผมพูดตรงๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ปัญหาก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลดีหรือยัง
เออ
นะครับกลับเข้าสู่ภาวะปกติหรือยังการจะเปิดด่านอย่างนี้เนี่ยแปลว่าต้องต้องภาวะต้องปกติหมดทุกอย่างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าตราบใดที่ยังมีการยุยงมีการก่อกวนมีการเอาประชาชนมาเหมือนจะอยากจะปะทะอยากจะมีเรื่องกันเนี่ยผมว่ามันเหตุการณ์ไม่ปกติ
อืม ค่ะ
นะครับการที่คนของเรายังเหยียบกับระเบิดอยู่แล้วเราต้องเก็บกู้เก็บกู้เสร็จก็ยังเจออีก ผมว่านี่มันไม่ปกติ มันมันต้องมีการยอมรับซะก่อนว่าเออเออผมขอโทษนะผมจะไม่ทำอีกแล้วนะไอ้ไอ้วางกับระเบิดอย่างเนี้ยนะครับ
ค่ะ
มันถึงจะเข้าสู่ภาวะปกติได้แต่ถ้าตราบใดที่ เออมันเหมือนอยู่ในภาวะจะสงครามก็ไม่สงคราม
อืม
ภาวะสงบก็ไม่สงบผมว่ายากครับที่จะให้ทำทุกอย่างกลับไปอยู่เหมือนจุดก่อนมีเรื่อง
ถ้ามาย้อนคิดที่พลโทกนกพูดเมื่อสักครู่ว่าตอนนี้เริ่มมีการเปิดด่านกันแล้วบางด่านเหมือนกับว่ารัฐบาลไทยเริ่มผ่อนปรนละเปิดด่านบ้างนะคะใช่ไหมคะตอนนี้แต่ว่าแต่ในขณะที่สถานการณ์กัมพูชาเขาก็ยังไม่ยอมรับว่ามีการวางทุ่นระเบิดแต่ฝ่ายไทยเริ่มผ่อนปรนแล้ว
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
แทนที่ว่าเราจะมีมาตรการ เข้มขึ้น
อืม
นะครับอย่างว่าเปิดเป็นบางวันเปิดเป็นบางเวลา เราก็ปิดหมดเลย
ควรจะปิดหมดเลย
ใช่ให้รู้ว่า
ไม่ควรจะผ่อนปรนแบบทุกวันนี้เหรอคะ
ให้รู้ว่าคนขาขาดเนี่ย
อ่า
คุณทำให้ทหารขาขาดเนี่ยมันจะมีผลอะไร แล้วเขาถึงจะ คิดว่าจะมาวางอีกไหม
อืม
นะครับแต่ว่านี่เรายังทำเหมือนเดิมแล้วก็ผ่อนปลนให้เขาอีก เขาก็มาอีก
แต่อย่างนี้มันมันจะตึงเกินไปหรือเปล่ามันจะทำให้ประชาชนเนี่ยมันเผชิญหน้ากันเกินไปหรือเปล่าคะ
เออ เออเผชิญหน้าเราไม่ใช่ฝ่ายเราทำนะคือคือผมเรียนว่าวันนี้คนของเราที่ไปที่ตาเมือนธมหรือปราสาทตาควายเนี่ยนะครับ
อ่า ค่ะ
เราไม่ได้จัดตั้ง
อืม
ประชาชนคิดกันขึ้นมาเองทำกันโดยอิสระแล้วก็อยากจะพูดง่ายๆ เออ จะเรียกต่อต้านก็ได้นะครับการจัดตั้งของฝั่งโน้นที่เข้ามายั่วยุทหารไทยที่เข้ามาก่อเรื่องชี้หน้าด่าทหารไทยอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับ หรือรวมทั้งผู้หญิงที่ชื่อโมนิก้าเนี่ย
อ่า
มันคือมันคือข้าราชการมันคือทหารของฝั่งโน้นชัดเจนนะครับแล้วก็มามาชี้หน้ามาหาเรื่องพูดง่ายอยากมีเรื่องนะพูดง่ายๆภาษาผมนะครับ
ค่ะ
เออถ้ายังมีลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันคือเหตุการณ์ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติการกดดันที่รัฐบาลไทยที่ทางฝั่งทหารเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งกองทัพบกเนี่ยสั่งปิดด่านประกาศกฎอัยการศึกนี่คือมาตรการกดดันให้เขาผ่อนคลาย สถานการณ์ลง
อืม
นะครับ